กราบสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้นะครับนะถ้าเข้าไปในเรือนจำนะครับอย่านะครับทำสบู่หล่นนะครับอย่าก้มเก็บสบู่นะครับ คำนี้นะครับบางคนก็คิดจินตนาการไปในแง่มุมต่างๆไปในรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายกับคำคำนี้นะครับนะว่าความจริงแล้วเนี่ย คำนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงครับหรือว่าความจริงแล้วคำนี้มันมีลักษณะยังไงก็มาฟังกันเลยนะครับนะก็มาฟังกันเลย สำหรับคำนี้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นคำพูดแหย่กันเล่นเฉยๆนะครับนะมันเป็นคำพูดแหย่กันเล่นเฉยๆนะครับแล้วพฤติกรรมนะครับคนในเรือนจำเป็นยังไงนะครับเวลาอาบน้ำเวลาก้มเก็บสบู่หรือว่า เวลาเขาอยู่ด้วยกันนะครับเยอะๆเวลาอาบน้ำด้วยกันเนี่ยเขาทำยังไงนะครับนะลองมาฟังกันดูนะครับนะ เข้าเรือนจำอย่าทำสบู่หล่นนะครับนะ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับนะ อ่างอาบน้ำเนี่ยจะสูงประมาณ1.20 เมตรนะครับนะ1.20 เมตรนะเท่าเอวนะสูงเท่าเอวเรานะครับนะแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็ประมาณสัก2 เมตรครึ่ง3 เมตรนะครับยาวประมาณ5 เมตรนะครับจำนวนอ่างเนี่ยนะครับนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าเรือนจำหรือว่าแดนนั้นนะครับมีคนน้อยคนมากนะครับถ้าแดนใหญ่หน่อยนะครับอยู่กันหลายพันคนอยู่กันหลักพันคนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีอ่างนะครับนะหลายอ่างนะครับนะบริเวณรอบๆอ่างก็จะเป็นลานปูนนะครับนะลานปูนไว้สำหรับนะครับนั่งอาบน้ำไว้สำหรับซักผ้าหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับนะบางเรือนจำนะครับมี ฝักบัวให้ด้วยนะครับนะฝักบัวเขาก็จะสร้างเป็นอาคารนะครับนะเป็นอาคารขึ้นมานะครับคล้ายๆเพิงหมาแหงนอย่างนี้นะครับนะแล้วก็นะครับมีฝักบัวเรียงกันนะครับนะบางที่ก็ประมาณ 20-30 ฝักก็แล้วแต่นะครับนะแต่เวลาอาบเนี่ยเราก็ต้องรอคนอื่นเขานะครับอาบเสร็จเราก็ไปต่อเขานะครับเวลามีฝักบัวว่างนะครับนะ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะนั่งอาบกันนะครับนั่งอาบกันเอาคู่ถังเนี่ยนะคู่น้ำเนี่ยไปตักแล้วก็มานั่งอาบกันนะครับนะ นั่งอาบนั่งซักผ้ากันนะครับนะเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยส่วนมากเนี่ย เสื้อผ้ามันไม่ได้เยอะนะครับนะเสื้อผ้ามี 2-3 ชุดคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ซักตากนะครับ ผ้าที่ใส่ก็เป็น ผ้า บางๆนะครับ เสื้อกุยเฮงกางเกงจับหมูนะครับนะซักตากวันต่อวันก็แห้งนะครับนะตากลมแค่ 2-3 ชั่วโมงก็แห้งนะทีนี้เรื่องของการอาบน้ำนะครับนะเราดูแต่ในหนังนะครับในหนังเนี่ยเวลาเราไม่เคยเข้าไปเนี่ยนะ เวลาอาบน้ำต้องอาบเป็นเวลานะครับนะกำหนดเวลาต้องรีบอาบแย่งกันอาบนะครับในชีวิตจริงหรือว่าในเรือนจำจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะอย่างเราลงมาจาก เรือนนอนนะครับหรือว่าลงมาจากห้องนอน6โมงเนี่ย6โมงยัน8โมงเช้าเนี่ยนะครับถ้าเราไม่กินข้าวเลยก็ได้นะสมมุติว่าเราไม่กินข้าวเนี่ย เราจะนั่งอาบน้ำนั่งซักผ้าอยู่อย่างนั้นก็ได้นะครับนะแต่ส่วนมากเขาก็จะอาบตั้งแต่6โมงจนถึงประมาณ7โมงครึ่งแล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำนะครับนะแล้วก็8โมงเนี่ยก็คือต้องไปเข้าแถวนะครับแต่ทุกคนต้องไปเข้าแถวไงนะครับมันก็จะบังคับด้วยเวลาว่า8โมงทุกคนต้องไปเข้าแถวส่วนเราจะกินข้าวหรือไม่กินข้าวนะครับตั้งแต่7โมงเช้าเนี่ย ตั้งแต่ขออภัยครับตั้งแต่6โมงเช้า ยัน8โมงเนี่ยนะครับช่วงเวลา2ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถอยู่ในบริเวณอ่างน้ำได้เลยนะครับนะซักผ้านะครับนะอาบน้ำขัดตัวฟอกสบู่แปรงฟันอะไร ก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะบางคนลงมาจากเรือนนอนเนี่ย นะครับลงมาปุ๊บเขาก็ยังไม่ไปอาบน้ำเขาไปนั่งกินกาแฟกินอะไรก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เรามาพูดถึงนะครับนะอย่าทำสบู่หล่นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับคืออันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นแค่คำแซวกันเล่นนะครับนะถามว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้นะครับคือให้เพื่อนๆนึกสภาพคนติดคุกนะครับโดยเฉพาะแบบว่าคดีที่มันแบบว่าตัดสินแล้วนะครับนะติดคุกมีตั๋วมีตัวเลขแล้วอย่างนี้นะครับนะ5ปี10ปีอย่างเงี้ยนะครับนะ ไม่ได้เจอผู้หญิงเลยนะครับนอกจากว่าอยู่ในระหว่างการต่อสู้คดีบางทีออกมาศาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะออกมาศาลขึ้นรถออกมาตัดสินที่ศาลนะครับไปแดนกลางนะครับนะเวลาฝากขังอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ผ่าน video conference นะครับนะต่อหน้าศาลอย่างเงี้ยนะครับเพื่อไปยืนยันนะครับบางทีเขาไม่ได้เอาออกมานอกเรือนจำนะครับนะออกมาเฉพาะวันที่ตัดสินนะครับนะ ลักษณะแบบนี้เราอาจจะได้เจอผู้หญิงนะครับในกรณีที่เรายังไม่ตัดสินนะครับนะก็มี นักโทษจากแดนหญิงนะครับมาอยู่ในแดนกลางร่วมกับเรานะครับเราก็จะเห็นผู้หญิงบ้างแต่ทีนี้ถ้าเป็นคดีที่เราตัดสินไปแล้วปุ๊บคือเราไม่ได้เห็นผู้หญิงเลยทีนี้นะครับนานๆจะมีแบบว่า เจ้าหน้าที่นะครับหรือว่า นะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนมากจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับมาให้ความรู้ในแดนมาพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับบางทีมีโรคระบาดอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับว่าตอนนี้นะครับไข้หวัดระบาดนั่นนี่นู่นนะครับรักษาสุขภาพตอนนี้นะครับนะวัณโรคกำลังระบาดนะครับเรือนจำเรามีคนติดหลายคนอะไรเงี้ยจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาอธิบายก็จะเห็นแค่นั้นจริงๆนะครับนะนอกนั้นก็คือไม่เห็นเลย นะครับอยู่ในแดนยิ่งเป็นคนที่ไม่มีญาติมีอะไรเนี่ยก็คืออยู่ในแดนตลอดดังนั้นนะครับพอเราอยู่นานๆไปเนี่ยเราจะเห็นผู้ชายด้วยกันสวยแล้วนะครับอยู่ไปสัก 3-4 ปีปุ๊บเราจะเห็นผู้ชายด้วยกันสวยนะครับเห็นผู้ชายตัวเล็กๆตัวขาวๆเนี่ยสวยนะครับนะเวลาอาบน้ำเนี่ยนะครับคือเขาไม่ได้บังคับหรอกว่าเราต้องถอดกางเกงถอดเสื้อผ้าอาบหมดนะครับนะใครจะนุ่งกางเกงในใครจะใส่กางเกงอาบเสื้ออาบใครจะนุ่งผ้าขาวม้านุ่งผ้าเช็ดตัวอาบคือเขาไม่สนใจตรงนั้นนะครับเขาไม่ได้บังคับนะครับเราก็อาบไปได้เลยนะครับนะทีนี้ถามว่าอาบไปได้เลยแต่คนส่วนใหญ่ก็ถอดเสื้อผ้าอาบกันนะครับนะถอดเสื้อผ้าอาบกันอยู่ข้างในเนี่ย น้อยคนนะครับนะอาจจะมีแหละแต่ว่ามันน้อยคนนะครับที่เขาใส่กางเกงในนะครับส่วนมากก็ไม่มีใครใส่กางเกงในนะเพราะว่าถ้ามันอับชื้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับถ้ากากเกลื่อนกินเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเลยนะครับนะความแออัดนะหรือว่าเวลามันอับชื้นเนี่ยหิดมันจะขึ้นนะครับนะหิดตะมอยนี่แหละนะครับนะ เดี๋ยววันหลังเรามาพูดเรื่องโรคติดต่อนะครับนะโรคหิดโรค วัณโรคเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับในคลิปหลังนะครับดังนั้นนะหิดมันจะชอบความอับชื้นชอบเหงื่อนะครับถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยนะถ้าเราแบบว่าเฮ้ยรักสะอาดหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับกางเกงในหรืออะไรเนี่ยเราต้องแบบสะอาดจริงๆนะครับตากให้แห้งจริงๆแต่ส่วนมากเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่กันนะครับเพราะว่าใส่ปุ๊บเวลาเหงื่อออกอะไรปุ๊บนะครับนะ มันอบอ้าวนะครับข้างในปุ๊บมันจะขึ้นหิดดังนั้นนะครับเขาก็จะแก้ผ้าอาบกันกางเกงในไม่ค่อยมีใส่กันทีนี้เวลาแก้ผ้าอาบนะครับนะ คำว่าอย่าทำสบู่ตกหรือว่าอย่าก้มเก็บสบู่เนี่ยนะครับมันเป็นคำหยอกล้อกันในเพื่อนนะอันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคือถ้าแบบว่าคนไม่รู้จักจริงๆเนี่ยเขาไม่หยอกกันนะครับเรื่องแบบนี้นะครับนะโดนต่อยโดนเตะเลยนะครับนะเขาสู้นะครับนะเรื่องแบบนี้มันหยามกันไม่ได้นะครับทีนี้มาพูดถึงกรณีที่เป็นเพื่อนกันนะครับนะในกรณีที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับนะ เวลาเราอาบน้ำอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าเราอยู่กับเพื่อนกัน 2-3 คนอย่างเงี้ยนะครับเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเวลาอาบน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่กันนานๆเนี่ยนะครับมันจะมีการหยอกกันนะครับบางทีเราฟอกสบู่นะครับนะสบู่ติดหน้าติดตาอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะมายืนข้างหลังนะครับเอาไอ้นั่นมาจ่อตรงร่องตูดเรานะครับนะแล้วก็ดันตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะตกใจเฮ้ยทำอะไรวะ หรือว่าเราเองก็ไปทำกับเพื่อนแบบนี้นะครับเป็นการแกล้งกันในกลุ่มเพื่อนนะครับนะนี่คือลักษณะนะครับนี่คือลักษณะของคำว่าอย่าทำสบู่หล่นนะครับอย่าหันหลังให้เพื่อนนะครับนะคือถามว่าจริงๆแล้วนะครับมันมีประเภทว่าปั่นให้แข็งแล้วทิ่มเข้าไปใน ร่องตูดเลยไหมไม่มีนะครับไม่มีเลยถ้าใครทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องแปลกเลยนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับเรื่องแบบนี้นะครับมันเหมือนกับหยามศักดิ์ศรีนอกจากว่าคุณเป็นคู่รักกันนะครับคู่รักกันเขาก็ไม่มายืนเอากันในที่อาบน้ำครับเขาก็ไปนู่นนะครับนะใต้ราวผ้านะครับหลังบงหลังบล็อกก็ว่าไปนะครับนะซอกล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเวลาขึ้นนอนก็ไปคุมโปงเอากันอะไรอย่างเงี้ย ในลักษณะแบบนั้นนะครับ ผมอยู่มานะผมอยู่ในเรือนจำมาผมไม่เคยเห็นใครเอากันในเวลาอาบน้ำนะครับนะแบบอาบน้ำอยู่แล้วเอาตูดกันเอาอะไรกันอย่างเงี้ยไม่มีนะครับไม่มีแต่ก็จะมีการหยอกกันแบบนี้แหละนะครับนะเวลาเราฟอกสบู่หรือว่าหันหลังให้เพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะเดินมาประชิดนะเฮ้ยตูดขาวเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยนะพอเราเผลอมันทำเราพอเรามันเผลอเราก็ทำมันนะครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับมันเป็นแค่การหยอกล้อกันนะครับนะ ทีนี้ถ้าก้มเก็บสบู่นะครับนะทำไมเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่ในเรือนจำระวังนะอย่าให้สบู่หล่นนะอย่าก้มเก็บสบู่นะครับขนาดเรายืนอยู่นะครับ มันยังมาเทียบหลังเราเลยนะครับนะมันยังมาแปะหลังเราเลยนะครับนะถ้าเราก้มเก็บปุ๊บนะครับมันจับเอวเราคว้ามาใส่เลยนะครับนะจับเอวมาดึงใส่เลยนะครับนะถามว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่าเฮ้ยต้องแบบว่าสำเร็จความใคร่อะไรนะมันก็เป็นการหยอกนะมันก็จะมีคนแซวเฮ้ยพลาดแล้วมึงทำสบู่หล่นแล้วโอ้โหมึงพลาดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วก้มเก็บสบู่โดนเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการแซวกันเล่นๆนะครับหยอกล้อกันนะในหมู่เพื่อนนะครับนะ ส่วนมากเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยหรอกนอกจากว่าสนิทกันจริงๆหยอกล้อกันเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวของการ ก้มเก็บสบู่นะครับรวมถึงการหยอกล้อกันนะครับ ในเรือนจำนะครับ ถามว่าการกระทำแบบนี้นะครับมันต้องเป็นคนสนิทกันจริงๆนะครับที่เล่นกันถ้าคนไม่รู้จักเขาก็ไม่มาทำกับเรานะครับหรือว่าเขาไม่มาเล่นแบบนี้กันนะครับนะส่วนมากก็จะแบบหยอกล้อกันในกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันจริงๆนะครับอยู่กันมาหลายปีนะครับนะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีการหยอกล้อกันคลายเครียดกันนะครับนะเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับนะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบจริงจังใครทำสบู่หล่นคือต้องพลาดต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเป็นการหยอกล้อกันนะครับเพื่อนๆนะครับที่มีญาติมีพี่มีน้องอยู่ข้างในก็จะได้สบายใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะการล่วงละเมิดทางเพศนะครับในเรือนจำถามว่ามันมีไหมมันมีนะครับนะแต่ว่ามันน้อยมากนะครับใช้คำว่าน้อยมากจริงๆนะครับส่วนมากการที่จะมีคู่นอนหรืออะไรเนี่ยมันเป็นการสมยอมกันนะครับสมยอมก็คือนะครับการตกลงกันนะครับนะแลกกับความเป็นอยู่ที่ดีแลกกับอาหารการกินแลกกับนะครับการคุ้มครองนะครับนะหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับจากใจจริงช่อง Hello Test นะครับอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม